เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปกินของดีที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งอาหารแปลกๆที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นเนี่ยเขาบอกว่าแปรรูปจากอาหารพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับร่วมการ
อืม
จัดแสดงอาหารเด่นพร้อมชิมแล้วก็ทำเมนูเด็ดที่แปรรูปจากอาหารพื้นบ้านครับ พาคุณผู้ชมไปยังบริเวณงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จัดขึ้นปีนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางวัชรินทร์จิตวิเศษนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกครับ ร่วมการจัดแสดงอาหารเด่นของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกจัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมอาหารพื้นบ้านเมนูเด็ดของร้านอาหารชื่อดังนะฮะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสได้ชิมกันอย่างเช่นอันนี้นะฮะเมนูไส้กรอกผัดซอสเกาหลี
ค่ะ อืมเมนูเนี้ยเด็ดจริงคุณ
นะฮะ
ดิฉันไปชิมมาแล้วนะ แล้วเมนูเนี้ยต้องบอกคุณเลยว่าทีแรกเนี่ยไม่มีชื่อท่านผู้ว่าท่านก็เลยให้เกียรติตั้งชื่อว่าเมนูไส้กรอกนนทรีอ่า
ครับ อ๋อ อ่านะฮะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าไก่ย่างไม้มะดันกะหล่ำปลีไข่ลาวาโอ้โหแต่ละเมนูนี่
อือหือ
แหมพูดแล้วหิวเลยนะฮะ
สุดๆเลยคุณนะ
<laughs> นะฮะวุ้นแห้วน้ำกะทิจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองกุลาที่อำเภอบางระกำนะครับซึ่งเขาบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะฮะมีอะไรเนี่ยชาดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยเป็นชาสีชมพู
ค่ะ อุ๊ยสวยงาม
ปกติเราขึ้นไปภูหินร่องกล้าภูลมโลไปชมอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือไปเนี่ยเราไปชมความงามอย่างเดียวที่นี่เขาเอามาทำเป็นชาฮะ
ใช่แล้ว แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คืออาหารแปรรูปของหลักสูตรสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ที่ได้จัดเมนูเด็ดแปรรูปอาหารพื้นถิ่น สี่ เมนู นั่นก็คือเมี่ยงเขย่ากล้วยตาก มีซั่วซอสกระแช่ไฟลุกนะคะ กัญชาอบชีสขนมปังบาเก็ต และก็เครื่องดื่มค็อกเทลพิษณุโลกเอวโยกด้วย ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ท่านก็ได้ร่วมทำเมนูอาหารนะคะ มีซั่วซอสกระแช่ไฟลุกเนี่ยให้กับทางด้านของผู้ที่มาร่วมงานนั้นนะคะ ได้ชมกัน แล้วพอท่านปรุงอาหารเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกก็ร่วมชิมฝีมือการทำอาหารจานพิเศษของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกด้วยค่ะ
อ๋อชาเมื่อสักครู่ที่เห็นสีชมพูเนี่ยเนี่ยนะฮะชาดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยผมนึกว่าท่านผู้ว่าจะทำเมนูค็อกเทลพิษโลกเอวโยกนะเมื่อกี้แอบลุ้นอยู่
อ่า <laughs> อยากเห็นเหมือนกันว่าทานแล้วจะเอวโยกอย่างนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าตอนที่ดิฉันไปเห็นนั่นก็คือท่านได้ชิมแล้วก็เป็นเป็นเมนูที่เด็ด
ครับ
แล้วก็มีนำเอาของดีเมืองพิษณุโลกเนี่ยมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์จริงๆคุณอืม
โอ้จริงๆเป็นอาหารพื้นถิ่นอยู่แล้วนะแต่พอมาปรับปรุงสักนิดหน่อยเนี่ยมันก็มีราคามีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ